ไม่ไม่เข้าใจจริงๆทำไมโรงเรียนนี้เป็นอย่างนี้ คนเราจะไปสร้างชื่อเสียงให้โรงเรียนทำไมไม่สนับสนุน
เออต้องทำยังไงเจอแล้วมันต้องทำยังไง
ไม่เข้าใจเลย ไอ้ภูผา
เอ้าเฮ้ย
เข้าไปทำอะไร นั่นแน่ไม่พูดซะด้วยอ้าวไม่พูดฉันก็จะไม่ถาม
ฉันก็จะไม่ถามเหมือนกัน
ถ้าพวกเธอไม่ได้ไปนะ เงินค่าจองห้องพัก ค่าดำเนินการต่างๆที่สำรองจ่ายไปคนละหนึ่งหมื่นเนี่ย ก็ต้องจ่ายไปฟรีๆ
เงินน่ะผมยอมเสียได้แต่ผมมันไม่ยอมเสียหน้าเด็ดขาด นี่ ฉันไปเป่าประกาศให้คนทั้งโรงเรียนรู้เลยนะว่าฉันน่ะจะไปสวิต
โอ้โห ของฉันยิ่งยิ่งแล้วใหญ่เลยอะธุรกิจของฉันกับจีจี้อะยอดสั่ง pre-order เป็นแสนๆหายวับไปกับตาเลยอะ เอ่ออาจารย์คะแล้วเราไม่มีทางอื่นเลยเหรอคะ
ทางอื่นน่ะเหรอมันก็พอมีนะ แต่เรื่องสำคัญเลยอ่ะ มันต้องมีเงินเลยดิ
เอออาจารย์ครับคือพวกผมเนี่ยก็ยังเป็นนักเรียนอยู่เลยครับ แล้วจะมีปัญญาจากไหนเนี่ยไปหาเงินเป็นล้านๆครับอาจารย์
นี่ครูจะบอกให้นะ พวกเราเนี่ยแค่ต้องหาเงินให้ได้สองล้านพอให้เธอบินไปแข่ง แล้วพอพวกเธอแข่งชนะกลับมานะเราก็เอาเครดิตตรงนี้ไปขอเงินจากสปอนเซอร์ คนไทยอ่ะใครๆเขาก็อยากจะสนับสนุนฮีโร่เหรียญทองได้ถ้วยกลับมาเผลอๆนะเหลือเงิน ห้าหก ล้านสบายๆเลย
เออ <laughs> อาจารย์คะคือดีจังอยากรู้อะค่ะว่าไอ้เงินที่เหลือเนี่ยเราจะเอาไปทำอะไรแล้วเงินเนี่ยมันจะตกเป็นของใครอะคะ
เออ ครูว่าพวกเธออย่าไปกังวลเรื่องนั้นเลยนะ คิดแค่ว่าบินฟรีเที่ยวฟรีแค่นี้ก็คุ้มแล้ว ใช่ไหม
ใช่ ดีจังเธออย่าทำตัวมีปัญหาได้ป่ะเดี๋ยวก็อดไปพอดีอ่ะ
อืม
แหละแหละ
ใช่ เอาเป็นว่าหน้าที่ของพวกเธอนะก็คือไปแข่งให้ได้ถ้วยชนะเลิศกลับมา พอคนเขาเห็นว่าเธอเนี่ยได้ถ้วยชนะเลิศจากสวิต คนเขาจะเชื่อว่าเป็นการประกวดระดับโลก อ่า
ไอเรื่องแข่งให้ชนะเนี่ยไม่ต้องเป็นห่วงนะครับอาจารย์เพราะประเภทที่เราลงแข่ง มีทีมเราทีมเดียว
ก็นั่นน่ะสิ เพราะฉะนั้นตอนนี้นะเราต้องหาเงินให้ได้สองล้านพอให้เธอบินไปแข่งได้ ส่วนเรื่องเงินรางวัลจากสปอนเซอร์เนี่ยค่อยว่ากันตอนชนะแล้ว
โอ้ยนี่แต่เงินต้องสองล้านเลยนะหาจากไหนอ่ะ
ใช่ครับ
แกทุบกระปุกก็ไม่ได้หรอไม่มีหรอก
ฉันก็ไม่มีเฮ้ยพ่อมี
อืมครูก็ ไม่รู้สินะ ครูว่าพวกเราเนี่ยต้องมาช่วยกันคิดแล้วล่ะ ว่าเราจะไปขอเงินจากใครดี พอจะมีพวกเศรษฐีใจบุญ พวกบริษัทธุรกิจห้างร้านหรือกิจการที่ขายของเกี่ยวกับพวกวัยรุ่นวัยเรียนอย่างเนี้ยมีไหม
อ๋อผมนึกออกแล้วฮะ คุณตุลชัยเจ้าของ Genius Drink อะไรน่ะอ้วนๆน่ะ
แล้ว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 เราจะ ไปขอเงินคุณตุลชัยนี่เขา ได้ยังไงดีอะ
ใช่ขอที่ไหนอะ
ทำไงดีครับอาจารย์
เอาอย่างนี้สิ แต่อย่าบอกนะว่าครูเป็นคนบอก พวกเธอเนี่ยก็ไปชุมนุมกดดัน แล้วก็ขึ้นป้ายขอเงินเขาเลย แล้วก็บอกเขาว่าเดี๋ยวชนะแล้วเนี่ยจะเอาเงินจากสปอนเซอร์มาคืนให้
แล้ว อาจารย์มั่นใจได้ไงครับว่าไอ้คุณตุลชัยเนี่ยเขาจะให้เงินเราอะ
งั้น พวกเธอก็โทรไปหาสื่อ แล้วก็นักข่าวให้ไปทำข่าว กดดันเขาอีกทางหนึ่ง เออเข้าใจตรงกันนะ อ่า เอาเอาเอา เข้าใจแล้วก็รีบไปสิไม่อยากไปทัวร์ยุโรปเหรอไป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 
เอาไว้เดี๋ยว ไอ้ภูผาแกเข้ามาทำไมวะ
อ๋อ ฉัน ลืมโทรศัพท์อะ
ไปดิ เมาแล้วไปดิ
พวกน้องๆมั่นใจแค่ไหนคะว่าจะได้รับทุนจากคุณตุลจำนวนสองล้านบาทอะค่ะ
คนนี้ตอบ
เอา คุณตุลนะครับมีความเมตตามากนะครับเรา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 จะเอาชื่อเสียงนะฮะแล้วก็ถ้วยรางวัลกลับมาโรงเรียนของเราและประเทศของเราครับ
ทำอะไรอายกันบ้างไหมเนี่ย
อายอายคืออะไร
แล้วทำไมต้องอายอายใครไม่ทราบ
ก็อายที่ทำตัวเหมือนขอทานนี่ไงมายืมเงินคนอื่นเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยพี่ตาขอทานอะไรว่าจะได้ไปถึงสวิตเซอร์แลนด์นะฮะ
ใจเย็นครับใจเย็นครับ ปล่อยไอ้พวกมือไม่พายและยังเป็นจระเข้ขวางคลองอีกปล่อยไป ไม่ต้องมายุ่งเลยไม่สนใจไป
เฮ้ยคุณตุลมาแล้วคุณตุลคุณตุล
เฮ้ยคุณตุลคุณตุลคุณตุล สวัสดีครับ
อ้าวว่าไงว่าไงว่าไง เด็กๆนี่มาจากไหนกันมีอะไรเหรอ
คุณตุลครับ
อะไรใจเย็นใจเย็น
พี่พี่บอกพี่ลัง
สวัสดีค่ะ คือว่าพวกเรามาจากชมรมดนตรีของโรงเรียนอารยวิทย์ค่ะ คือว่าพวกเราเนี่ยจะไปประกวดวงดนตรีที่สวิตเซอร์แลนด์นะคะ แต่ว่าพวกเราขาดเงินจำนวนสองล้านบาทนะคะ คือเราต้องการเงินจำนวนนี้ภายในวันพรุ่งนี้ก่อนสิบโมงนะคะ
พวกเราก็เลยจะมาขอความเมตตากรุณาจากคุณตุลนะเถอะคือช่วย อ่านนี้นิดนึงนะฮะ
คุณตุลครับ ถ้าคุณตุลไม่เมตตาพวกเรานะครับ เราก็จะอดไปสร้างชื่อเสียงให้กับโรงเรียนและประเทศชาติ ความใฝ่ฝันของพวกเรา พังทลายครับคุณตุลครับ จีเนียสดิงกินทุกวันส่งทุกวัน
เอาละเอาละ เอาละพอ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 เอาละนะเอาละนะ เออ ผมน่ะสนับสนุนกับเด็กที่มีความสามารถอยู่แล้ว นะ เอาละ ผมให้สองล้าน สองล้านไม่ต้องมาคืนด้วยผมสนับสนุน
ขอบคุณครับ
งั้นขอถ่ายรูปคุณตุลกับเด็กๆหน่อยได้ไหมคะ
อ่า